มื้อนี้พามาไอ้แช่หน่อไม้ดองนะจ้า นี่แม่ แม่สับแล้วนะจ้าเอาใส่หม้อ เอาใส่หม้อเรียบร้อยแล้วนะจ้าเนี่ยเนี่ยสับแล้ว เออสับเรียบร้อยเฮ็ดหน่อไม้ดองสับนะจ้าเนี่ยเนาะเนี่ย แล้วก็สับแล้วเฮาเสียวน้ำใส่นะจ้า เฮาเสียวน้ำใส่ดอกไอ้แช่ไว้เนาะ แช่ความคืนไว้ได้อจ้าเด้อแช่สามคืนก็ได้สองคืนก็ได้เด้อจ้า สองคืนก็ได้สามคืนก็ได้ นี่จ้ะแช่เลยเด้อนี่จ้า นี่นี่แม่พามาแช่ หลังจากสับแล้วก็มาแช่น้ำแช่น้ำให้ท่วมบางทีแล้วจ้านี่นี่ให้ท่วมแบบนี้ แล้วเขาก็เอาเกลือใส่เนาะจ้า กำเกลือใส่กำเกลือโหยโหยลงโหยแล้วก็ซงนะจ้า ซงแบบนี้แหละซงให้มันทั่ว ซงซงแล้วก็ แกะเบิ้งนะจ้าเอาแกะ อันนี้แม่แกะเบิ้ง แม่แกะเบิ้งแล้วเนาะ นี่ นี่แม่แกะเบิ้งแล้ว แกะแล้วยังบ่พอดีปานใดเนาะจ้าเอาใส่อีกจักหน่อย ให้มันแบบเค็มไปลอยจักหน่อยจ้าบ่เค็มกะลายโพดเฮ็ดพอดีแหละเค็มพอดีพองาม แล้วก็แช่ไว้เนาะจ้าแช่ไว้ นี่ แช่ท่วมแล้วเด้อจ้านี่นี่ น้ำซ้ำนี่แหละนี่ นี่น้ำซ้ำนี่แหละ เอาแค่นี้เนาะจ้าเนาะอันนี้ก็คือเสร็จแล้วจ้านี่นี่แช่ไว้แบบนี้เลยสองคืนไผมักสองคืนก็กระจกขึ้นได้เนาะจ้าคันบ่เอาสองคืนก็อยากได้นุ่มๆแด่ก็เอาสามคืน เออแช่ไว้สามคืนก็เอามาจกล้างเนาะจ้าเนาะล้างให้สะอาดแล้วเราก็มาคั่น มาคั่นแล้วก็ซิมเบิง ซิมเบิงแล้วก็เอาน้ำเอาน้ำกินใส่จักหน้อยแล้วก็คั่นให้มันได้กันดีๆใส่กับเกลือเนาะจ้าให้มันพอดีพองามพอจะให้เค็มโพดจะให้จางโพดเนาะจ้าเฮ็ดพอดีคือกันกับเฮาแช่นี่แหละจ้า ซิมเบิงแกะเบิง เวลาเฮาสิเอาเวลาเฮาสิเอาใส่โหลนะเวลามันเสร็จแล้วนะเอาไปล้างเรียบร้อยให้สะอาดแล้วนะ บัดนี้ก็ ค่อยเก็บใส่โหลแล้วก็เป็นอันว่าเอาไว้ได้จ้ากินได้โดนอันนี้คือแม่เอาน้ำแช่ไว้เนาะแช่ไว้แล้วบัดนี้ก็คือสิปิดฝาจ้าบัดนี้ อีกสองคืนพอละจ้าแม่สิเอามาจกออกให้เบิ่งเด้อนี่ปิดฝาปิดฝาไว้แล้วจ้าคันบ่ปิดฝุ่นก็สิเข้านะจ้าอีหยังก็สิมาจกมาจกมาลงยามเมื่อคืน เขาก็ต้องปิดฝาไว้ให้มิดชิดจังซี่ละจ้านี่ ปิดไว้แล้วเนาะเรียบร้อยจ้าเรียบร้อยแค่นี้แหละเด้อจ้าเฮ็ดน้ำเด้อเฮ็ดน้ำแม่เด้อแม่เคยเฮ็ดประจำแบบนี้จ้าออกมาดีอยู่จ้า